บ้านขนาดกระทัดรัดหลายหลังที่ตั้งอยู่บนเนินเขาอันเขียวขจีของประเทศบอสเนีย คือหมู่บ้านที่ตั้งใจออกแบบให้เหมือนกับ Hobbiton หรือว่าหมู่บ้านของเหล่า Hobbit ค่ะ ที่เป็นตัวละครในภาพยนตร์แฟนตาซีชื่อดัง The Lord of the Rings ต้องบอกว่าภายนอกของตัวบ้านนอกจากจะดูคล้ายๆกับกระท่อมแล้ว ในบ้านก็ยังถูกดีไซน์ให้มีขนาดเล็กพอๆกับที่คนแคระในหนังอาศัยอยู่ด้วย หมู่บ้าน Hobbit แห่งนี้เป็นไอเดียของสี่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในเมืองราโควาโนกาของบอสเนียค่ะ แม้การตกแต่งภายในจะทำตามแบบที่แต่ละคนชอบ แต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์ให้บ้านทุกหลังมีขนาดที่ไม่ต่างกัน และตอนนี้ก็สร้างเสร็จไปแล้วสองหลังนะคะกำลังก่อสร้างอยู่อีกสามหลังด้วยกัน หนึ่งในเจ้าของหมู่บ้าน Hobbit กลางเขาในบอสเนียบอกว่าการสร้างบ้าน Hobbit ตามแบบในหนัง The Lord of the Rings ก็เพราะอยากให้แฟนๆที่ชอบบทประพันธ์เรื่องนี้ ได้มาแชร์ความทรงจำร่วมกัน แล้วก็หวังว่าที่นี่จะเป็นหมุดหมายใหม่ให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาที่เมืองนี้มากขึ้นค่ะ หมู่บ้าน Hobbit แห่งนี้ใช้เวลาในการเดินทางจากเมืองหลวงของบอสเนียก็ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ยังนับเป็นหมู่บ้าน Hobbit แห่งแรกที่สร้างขึ้นในแถบยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งก็เริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมชมกันบ้างแล้วนะคะ